หลังจากที่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้นำเสนอข่าวที่มีคนนำป้ายมาติดตั้งอยู่ริมถนนหมู่ที่ 4 ตำบลท่าจีน ซึ่งเนื้อหาของป้ายนั้นมีเนื้อความประมาณตัดพ้อเรื่องน้ำประปาไม่ไหลมานานทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน และผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามชาวบ้านบริเวณดังกล่าวว่า แถวนี้น้ำประปาไม่ไหลจริงตามข้อความบนป้ายหรือไม่ และทุกคนที่ผู้สื่อข่าวไปถามก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงและสุดจะทนแล้ว เพราะว่าน้ำประปาไหลอ่อนสลับกับหยุดไหลมาเป็นปีแล้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมาก และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ นายภูทองดวงเลิศ ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสมุทรสาคร พร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องน้ำประปาไม่ไหลสลับไหลอ่อน ในพื้นที่ตำบลท่าจีนตามที่ชาวบ้านร้องเรียนเมื่อวานนี้ ซึ่งทางผู้จัดการประปาบอกว่า ทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร ได้ควบคุมแรงดันเพื่อลดปัญหาการสูญเสียน้ำ โดยลดแรงดันตามความเหมาะสมของผู้ใช้น้ำ เบื้องต้นวันนี้ค่ะ ทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร ได้เริ่มปรับเพิ่มแรงดันน้ำประปาในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน จากสถานีจ่ายชัยมงคลแล้ว และจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีรอยรั่วของท่อประปาในพื้นที่ ซึ่งตอนนี้ได้จัดทีมเจ้าหน้าที่ประปาลงพื้นที่เดินหาท่อรั่ว โดยจะเร่งซ่อมและนำแรงดันน้ำกลับคืนมา เพื่อแก้ไขดำเนินการให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะ
นี่ชั้นล่างนั่นไง
น้ำนะครับตอนนี้ ประปาเองก็ได้มีการควบคุมน้ำเสียนะครับโดยการลดแรงดันตามความเหมาะสมของผู้ใช้น้ำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ได้และทีมงานครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าจีนนะครับซอย2แล้วก็ลีลดานะครับตามที่รับแจ้ง ก็จะปรับเพิ่มแรงดันให้นะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่ามีท่อรั่วในพื้นที่นะครับเดี๋ยวจะเร่งซ่อมเพื่อจะเอาแรงดันกลับคืนมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับเดี๋ยวทางประปาเองก็จะได้เพิ่มแรงดันนะครับให้เพิ่มขึ้นนะครับที่ว่าไม่ไหลนะครับน้ำไม่ไหลก็คือไม่ไหลชั้น2นะครับแต่ชั้น1ไหลปกตินะครับทีนี้ว่าในการที่จะ แก้ไขอะไรทุกอย่างเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่กว้างนะครับและอย่าง เราก็ต้องมีการ ควบคุมนะครับให้จ่ายน้ำให้เหมาะสมตามนโยบาย ของประปาเขต3นะครับเพราะว่าทางของพื้นที่เราเนี่ยมีน้ำรั่วเป็นจำนวนมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ให้ความสำคัญนะครับจะเร่งแก้ไขดำเนินการนะครับเพื่อที่จะให้ ท่านพี่น้องในพื้นที่นะครับไม่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ จะเร่งดำเนินการให้ครับในวันนี้นะครับ
รวมถึงน้ำไหลอ่อนหรือไม่ไหลในโซนตำบลอื่นด้วยใช่ไหมคะแถบนี้ก็คือจะแก้ไขเหมือนกัน
ครับคือ ครับก็ทั้งโซนครับคือทั้งระบบเนื่องจากตัวนี้เป็นจ่ายน้ำจากสถานีชัยมงคลนะครับประกอบกับอาทิตย์ที่แล้วนะครับเกิดไฟฟ้าดับนะครับแล้วก็จะมีแรงดันในเส้นท่อค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีเมื่อวันเสาร์ไฟฟ้าปรับปรุงเส้นท่ออีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้แรงดันท่อไม่เสถียรแต่นี้เราจะเริ่มเพิ่มแรงดันเข้าในเส้นท่อเพื่อที่จะให้ไหลเข้าสู่ภาวะปกตินะครับไม่กระทบผู้ใช้น้ำและพี่น้องประชาชนในพื้นที่
จะเริ่ม
วันนี้เลยครับ
เพิ่มแรงดันวันนี้ใช่ไหมคะ
วันนี้เลยครับวันนี้เย็นนี้ครับ
นอกจากนี้แล้วทางผู้จัดการการประปาภูมิภาคได้พูดถึงการปรับลดแรงดันน้ำประปาช่วงกลางคืน เพราะเป็นช่วงที่ไม่มีคนใช้น้ำซึ่งก็จะปรับลดแรงดันลงตอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งถึงตี 4ซึ่งจะทำให้ช่วงนั้นน้ำไหลอ่อนหรือไม่ไหลเลย ซึ่งสาเหตุที่ต้องลดแรงดันช่วงกลางคืน เพราะว่าถ้าเปิดแรงดันสูงและไม่มีคนใช้น้ำท่อจะแตกและเกิดน้ำสูญเสียรั่วในระบบ ซึ่งพื้นที่สมุทรสาครมีปัญหาน้ำสูญเสียค่อนข้างเยอะและท่อประปาค่อนข้างเก่าหลายจุด ซึ่งทางประปาภูมิภาคสมุทรสาครกำลังของงบประมาณที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ
ก็คือช่วงกลางคืนนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นช่วงที่ไม่มีการใช้น้ำแล้วนะครับเราก็จะปรับลดแรงดันลงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งถึงประมาณสัก ตีสี่นะครับเราก็จะลดแรงดันนะครับก็ช่วงนั้นน้ำอาจจะไหลอ่อนหรือไม่ไหลนะครับก็ถ้าเกิดอยากให้ไหล ตลอดและต่อเนื่องนะครับก็ แนะนำนะครับถ้าเกิด ให้ใช้สำรองในถังนะครับ สมมติว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังไฟฟ้าดับหรือไอ้ท่อแตกอะไรต่างๆยังมีน้ำสำรองนะครับก็จะ เกิดความสะดวกกับ พี่น้องประชาชนนะครับหรือผู้ประกอบการในพื้นที่ได้นะครับ
สาเหตุที่ลดแรงดันช่วงกลางคืนเพราะอะไรคะ
เพราะว่าบางทีเราเปิดปล่อยแรงดันค่อนข้างสูงไม่มีคนใช้น้ำเนี่ยท่อเราจะระเบิดนะครับท่ออาจจะแตกความเสียหายกระทบ เสียหายได้นะครับแล้วมีปัญหาน้ำสูญเสียรั่วในระบบเนื่องจากว่าตอนนี้พื้นที่เรามีปัญหาเรื่องน้ำสูญเสียค่อนข้างเยอะและอย่างท่อมันค่อนข้างเก่าอยู่หลายจุดนะครับเราก็กำลังของบมาที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามค่ะนายภูทองดวงเลิศผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาครฝากถึงประชาชนว่าถ้ามีปัญหาน้ำประปาไม่ไหลหรือว่าไหลอ่อนให้แจ้งมาทางเพจการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาครหรือสายด่วน 1662 หรือแจ้งไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดเนื่องจากทุกที่จะมีการบูรณาการกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสาครอยู่แล้วค่ะ
สามารถแจ้งทางเพจของการประปาและสายด่วน 162 ก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งมาทางท่านนายกปูก็ได้นะครับหรือทางท้องถิ่นหรือที่ ทุกที่นะครับเพราะเรามีการบูรณาการอยู่แล้วนะครับเราเห็นปัญหาทุกอย่างเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันนะครับเพราะว่า ผู้ใช้น้ำเองก็ เป็นส่วนหนึ่งที่แล้ว ความเดือดร้อนแล้วก็ต้องเข้าแก้ไขอย่างเร่งด่วนอยู่แล้วเป็นนโยบายของการประปาและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กำชับมาครับให้เร่งแก้ไขนะครับเพื่อจะลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ